ทุกวันนี้คุณมีปัญหากับการนอนหรือเปล่า ถ้ามีปัญหาผมมีคำปรึกษา คุณครับคุณครับ
เดี๋ยวก่อนนะหมายถึงให้คำปรึกษาหรือเปล่า
ใช่แล้วครับคุณผู้ชม คุณผู้หญิงครับโอ้โห ทำไมถึงทางตาได้ขนาดนี้
เพราะเราต้องการเอาชนะเกมห้ามนอน ไม่ใช่ดิเกมต้องนอนต่างหากล่ะ
สรุปเกมอะไรกันแน่ครับ
ถ้านายอยากจะรู้ว่าทำไมพวกเราต้องทางตาขนาดนี้ ให้นายเดินทางไปตามแผนที่ที่ฉันให้
และนี่ก็คือ ไอ้ยืนบังผู้คุมทบไปผู้คุมมันทำอะไรดีๆไป
และนี่ก็คือเกม Roblox Last to Fall Asleep Win เนื้อหาเขาบอกว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้อะนะให้แบบว่าหลับเป็นคนสุดท้ายเราต้องถ่างตาแบบนี้หรือเปล่าเขาจะมีหลอดสีเขียวๆแบบนี้เอาไว้ให้เพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าหลอดใครหมดก่อนคนนั้นแพ้ เห็นไหมมันลบตลอดเวลาเลยถึงแม้ว่าเราจะนอนหลับก็ตามทีอะนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าผู้คุมจะรอดหรือจะตุย
ยังไงฉันก็รอด ดูดิ สงคราม มันเออ
เกือบจะหลับแต่ว่าผมกลับมาได้
บอกได้คำเดียวเลยว่าที่นี่มันเมืองเถื่อน
เอ้ย ต่อไปฉันจะนอนเตียงแน่
เออพูดไม่ทันขาดคำ
ที่นี่เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนจริงๆ
เธอเธอฉันขอนอนเตียงเธอได้ไหมไม่ได้ อ๋อเหอ เล่นเอาผมสลบคาที่เลยครับแต่กลับมาได้ ผมผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่า โอ้โห ไม่น่าเข้ามาเล่นเลย
วิธีเล่นแบบนี้นะคะก็เล่นได้แบบง่ายๆเลยเราจะต้องทำการนอนบนเตียงนุ่มๆแบบนี้นะคะเพื่อทำให้หลอดไอ้สีส้มๆตอนนี้นะคะทุกคนให้มันลดน้อยที่สุด และถ้าเกิดว่าใครลดน้อยที่สุดเป็นคนสุดท้าย เอ้ย ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะลดเป็นคนสุดท้ายนะคะคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนเพื่อนเตะแบบนี้ ตึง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  ตึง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  ฝันดีนะคะคุณผู้คุม ขอให้คุณมีความสุขตึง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  และดูเหมือนว่าตอนนี้ผู้คุมของเรานะคะ จะหลับไปแล้ว ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นบ่ได้
โอ้ยลุกไปสักทีปวดขา
และนี่ก็คือผู้ชนะในรอบที่แล้วนะคะ
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย
รอบต่อไปมาดูกันนะคะว่าผู้คุมจะทำลายสถิติได้หรือเปล่า ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะมันจะมีแถบเล็กๆอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะมันก็เป็นไอเทมที่เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะตอนนี้พี่ซีนะคะโดนทุกคนโจมตีแล้วโอ้ย
ฉันไม่ชอบผู้คุมไอ้แล้วฉันไปทำอะไรให้แก
ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะเราต้องรีบเก็บกาแฟแล้ว
ฉันไม่ชอบมัน มันมันทำให้เรา
อยู่นิ่งๆไม่ได้เลยนะโอ้โห โดนโจมตีอย่างหนักเลยทุกคน หรือเป็นเพราะว่าชุดผ้าหน้าผมของเราทำให้ทุกคนแบบว่าเกลียดขี้หน้าเราอะ ไม่หรอกมั้งแต่อย่างน้อยเราก็มีแมวน่ารักน่ารักเกาะอยู่ที่ไหล่นะคะ มาดูกันค่ะว่าจะโดนโจมตีอีกหรือเปล่า มาค่ะทุกคน พี่ว่าเคล็ดลับในการเล่นแบบนี้นะคะเราจะต้องทำการเล่นโดยที่ต้องมีกลยุทธ์ด้วยนะเล่นแบบนอนนิ่งๆอย่างเดียวไม่ได้นะคะแล้วดูมีการใช้นาฬิกาปลุกถ้าเกิดว่าเรามานอนในบริเวณที่มันมีนาฬิกาปลุกแบบนี้นะคะหลอดของเราเนี่ยมันจะลดลงอย่างรวดเร็วมากๆเลยเรียกได้ว่าตุยคาที่ได้แบบง่ายๆเลยโอ้โห
หลับสนิทเลยครับพี่น้องประชาชนชาว Roblox
ถ้าเกิดว่าอยู่เป็นคนสุดท้ายแบบนี้นะคะ นี่ มันจะมีไอเทมขึ้นมาเห็นไหมถ้าเกิดว่าเรานะคะไปเก็บเนี่ยเก็บให้ถูกด้วยนะบางทีไอเทมที่ขึ้นมามันไม่ใช่ไอเทมที่สมควรจะเก็บนะคะทุกคนเราต้องดูให้ดีๆนะ นี่ก็คือไอเทมที่เราสามารถซื้อเพิ่มเติมระหว่างที่เราเล่นได้นะคะจะใช้เป็นนาฬิกาปลุกก็ได้หรือจะใช้เป็นเอ่อสเปรย์เหรอคะหรือว่าเป็นระเบิดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน ปาใส่เพื่อนได้เลย โอเครอบถัดไปแล้วค่ะ รอบนี้ผู้คุมของเราจะต้องชนะ อุ๊ยอันนี้นะคะทุกคนลองเก็บดูซิ <laughs>
ไอ้ยาเนี่ยมันทำให้มันลดลงอะมันเป็นยาที่ทำให้หลับ
โอเคไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องทำการซื้อหมอนซื้อหมอน
เพื่อ เอ้ยซื้อก็ซื้อ
หมอนอันนี้นะคะหน้าที่ของมันก็คือจะสตาร์ฟหลอดของเราเอาไว้เห็นปะค้างสนิทเลยอยู่ที่สี่สิบเจ็ดแต่ถ้าเราโดนเตะเดี๋ยวก่อนเราต้องรีบกลับมานอนโอเค มันมีเวลาเล็กๆกำหนดอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้เรายังกลับมาได้อยู่นะ อยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ในระหว่างที่คนอื่นๆเนี่ยเริ่มที่จะเป็นหลอดสีส้มแล้วนะ ตอนนี้เราคือเป็นหลอดสีเหลืองอยู่ แสดงว่าเราก็มีสิทธิ์รอดนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่ามันมันมีคนที่แบบใช้นาฬิกาปลุกเราต้องรีบเพ่นเลยนะคะ โอเค พี่กินอะไรก็ไม่รู้นะคะเมื่อกี้นี้ แต่ว่าหลอดของพี่เนี่ย ค่าพลังงานของพี่นะคะ มันเพิ่มมาเป็น สามสิบแปด แล้ว อุ๊ยคนนี้ใกล้ตุยแล้วนะคะ แต่เขาก็หยุดเวลาเอาไว้อยู่ค่ะ ด้วยหมอนที่นุ่มนิ่ม โอ้ มีการใช้นาฬิกาปลุกด้วย ต้องรีบหนีออกจากรัศมีตรงนั้นก่อน ตอนนี้นะคะ คนที่สวมเสื้อสีเหลืองลายขวางคนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะมีคะแนนที่แบบว่าพลังงานเหลือเยอะมากๆเลย เหลืออยู่ สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะไปเตะเขาดีไหมอะ
เอ้ยเอาสักทีเอาสักที
เห็นแล้วมันหมั่นไส้จังเลย หมั่นเคี้ยว คนนี้เหลืออยู่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่เอ๊ะ แต่อีกแป๊บเดียวเขาก็น่าจะหมดแล้วล่ะ คนนี้เขาน่าจะสู้อะไรเราไม่ได้นะคะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มีคนวิ่งมา อะไรอะ อย่าบอกนะว่านายจะ ใจร้าย ดู ดู ยังไม่พอ โอ้โห เหลือ เหลือแค่นิดเดียว เขาไปเก็บไม่ทัน เกือบจะหลับ ไม่ได้เกือบจะหลับ เรียกว่าหลับคาที่เลยดีฝ่า
ฉันเกิดมาเป็นไก่ปัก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 กระตากปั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 กกระตาก
อุ๊ย
ฉันออกไข่ได้ด้วยนะ
อุ๊ย
มองอะไรแม่สาวน้อย
คือคุณเป็นไก่แล้วคุณมาเล่นอะไรที่นี่คะ
ก็ฉันเกิดมาเป็นไก่ปัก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 กระตาก
เออคือ อุ๊ยต้องแข่งกับไก่ตัวนี้จริงๆเหรอ โอ้ย จะไหวไหมอ่ะ ขณะนี้เกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเล่นเกมด้วยความสามัคคี ด้วยความมีวินัย ด้วยความรัก ความเอื้ออาทรต่อกัน ที่นอนเรามีแบ่งปันให้ทุกคนได้อย่าง เออ น้องคนนั้นนะคะ คุณคนนั้นคะ กรุณานอนก่อนได้ไหม
นอนก็บ้าแล้ว ปักปักปักกระตากปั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 กเอ้ยจะออกไข่ทับทุกคนให้หมดเลยปักปักปักกระตาก
ดูเหมือนว่าคุณไก่จะโดนเตะสลบแล้ว
ถึงเป็นไก่ฉันก็ไม่ใจดีเออไม่ใจดีใช่ไหมกระจาดที่หมดเลย
คุณไก่จะทำอะไรอ่ะ
ปักปักปักกระตากจะจัดการมันให้หมดเลย
<laughs> ดูเหมือนว่าในเกมนี้นะคะทุกคนในแมปนี้เนี่ยทุกคนคือแบบว่าจริงจังกันมากๆเลยเราจะต้องทำการอยู่เป็นคนสุดท้ายนะคะ ต้องทำตัวไม่โดดเด่นและที่พี่ซีเลือกนะคะเล่นเป็นเจ้าไก่ตัวนี้นะคะทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวสีขาวแล้วก็ดูเนียนๆได้นะกับเตียงจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเนียนๆแบบ ขั้นสุดได้นะทุกคน บางทีไอเทมที่มันโผล่มาเนี่ยเราก็เก็บแล้วมันไม่มีผลดีกับร่างกายของเราเราก็อย่าไปหาเก็บนะทุกคน เห็นป่ะบางทีมันก็ขึ้นมาหลายอันเลยนะคะเป็นการหลอกล่อนะคะให้เราไปเก็บ
มาเก็บฉันมาเก็บฉันมาเก็บฉันมาเดี๋ยวนี้เก็บสิจ้าเก็บสิจ้า
เหมือนมันกำลังพูดกับเราเลยทุกคนโอเคเราจะไม่เก็บมันนะคะตอนนี้เราเหลือเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอาล่ะคนนั้นตุยยังตุยยังเธอตุยยัง
อู้ มีไอเทมอย่างนี้ก็แจ๋ว
และผู้ชนะได้แก่ คุณไก่ จริงๆแล้วผู้คุมของเรานะคะก็เล่นแบบนี้แล้วก็ชนะเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนนะคะได้มาดูกันว่าคุณผู้คุมเนี่ยเขามี แผนการยังไงในการเล่นแบบนี้นะทุกคน
ขั้นตอนมันก็ง่ายๆขั้นแรกเราก็หลับหลับให้สนิทเลยนะ
เดี๋ยวก่อนเขาห้ามหลับไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแค่นอนนิ่งๆบนเตียงจากนั้นนะเราก็รอเวลา จนเหลือเป็นคนสุดท้าย มี item มา item จากนั้นพอเห็นเพื่อนวิ่งแล้วก็รีบวิ่งแซงหน้าเพื่อนไปเลยเพราะเพื่อนมันน่าจะบัก แค่นี้ก็ชนะแล้วง่ายจะตายไป
รอบนี้เราจะมาลองนะคะลอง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 เป็นสีเดียวกันกับที่นอนแบบนี้เลยมาดูกันนะว่าจะรอดหรือว่าจะตุย มาดูกัน และระหว่างที่เรานอนเล่นอยู่นะทุกคนเราก็เห็นเตียง วี ไอ พี ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าคนที่เขามาเล่นเป็นเตียง วี ไอ พี นั้น
ไม่น่าเลยอะ
ทุกครั้งที่เขานอนนะคะเตียงก็จะเปลี่ยนสีค่ะทุกคนและดูสภาพของเขาตอนนี้นะคะเหมือนโดนตามล่ามากๆเลยพยายามจะกลับมานอนที่เตียงนะคะแต่ก็โดนราวีค่ะทุกคน
ไม่น่าเลยโอ้ยนอนแล้วมันขึ้นดีจังแต่ว่าแต่ว่า
น่าสงสารเขาจังมาดูกันนะคะว่าเขาจะรอดหรือเปล่า
ไม่มีโอกาสได้นอนเลย ขอนอนหน่อย
ไปไกลๆเลยอย่ามานอนตรงนี้
แม่จ๋า หนูอยากได้เตียงใหม่